ไปทำงานกันนะคะพี่น้อง ตอนนี้หิมะตกหนักมาก แต่ว่าขูดถนนได้อย่างดีเลยเนาะ ถนนขูดได้ดีมากพี่น้องก็เลยไม่ต้องกังวลอะไรมากในหมู่บ้านเราเนาะ วันนี้ก็ <coughs> งานไม่หนักมาก ก็เริ่มวันจันทร์เนาะ ทั่วยุโรปนะคะพี่น้องหิมะจะตกหนามากตักหนักมาก ทั่วยุโรปเนาะ <coughs> ก็ สู้ๆกันไปค่ะพี่น้อง ปีนี้มาหนักหนักกว่าทุกปี ปีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง ปกติของหิมะนะคะ ปกติทุกปีก็จะไม่เยอะแบบนี้เนาะ ปีนี้โหมหนักมาก แล้วก็มีท่าจะมาอีก <coughs> ทั่วยุโรปนะคะ พี่น้องจะหิมะตกหนามาก ตกเยอะ เยอะ เยอะจริงๆ ถือว่าเยอะ ครึ่งหนึ่งของปี04นะคะพี่น้อง ปี04นี่โอ้โหถึงหน้าอกเลย ปีนี้แค่ หน้าแข้งเกือบหัวเข่าก็ถือว่าครึ่งหนึ่งเนาะถือว่าแต่ก็ถือว่าเยอะ เราก็ต้องออกไปทำงานนะคะพี่น้องก็เดี๋ยวต้องแวะเติมน้ำมันอีกเพราะว่า <coughs> เดี๋ยวเราจะ เพราะว่ารถ เขาทำความร้อนเนาะมันก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึง <coughs> ทำความร้อนก็จะเปลืองน้ำมันนิดนึงเนาะก็ต้องแวะเติมน้ำมัน น้ำมันก็ พอเวลาหน้าหนาวนี่จะเปลืองน้ำมันนะคะพี่น้อง สู้ๆกันไปค่ะพี่น้องชีวิตในต่างแดนเนาะ <coughs> ทำทำหยุดหยุดนะคะพี่น้องวันแดงก็มีวันเดียวปีนี้ก็หลังจากนี้ก็ไม่มีวันแดงแล้วนะคะ <coughs> หลังจากนี้ก็ไม่มีวันแดงแล้วพี่น้อง ถนนนี้ก็ยังไม่ได้โรยกรวดเนาะ <coughs> ข้างล่างก็ลื่น เพราะมันเป็นน้ำแข็งเป็นพื้นๆไป <sighs> ยุโรปยุโรป เขตชุมชนเราถือว่าลบไม่เยอะ3แต่ถ้าไปที่ <coughs> ชุมชนที่ ตรงที่เราทำงานนะคะพี่น้องก็จะเยอะ นิดหนึ่งเดี๋ยวให้เขาไปก่อนเราขับช้า <coughs> ก็15 นาที7 โมงเนาะ ก็ขับเร็วให้เขาไปก่อนพี่น้อง เราก็เอาความสบายของเราเนาะต้องระมัดระวังนิดนึง ดีที่เขาเกรดถนนให้กว้างนะ ก็ถือว่าใจดีอยู่เกรดถนนปีนี้เกรดดีอยู่ <coughs> หน้าหนาวนี่น้ำมันรถเปลืองมากเพราะว่ามันต้องทำความร้อนในรถ คนไม่มีรถเมล์ก็เดินไปทำงานกันนะคะพี่น้อง <coughs> เราก็ต้องให้เวลากับตัวเองเนาะ คันหน้าเขาไปถึงไหนแล้วเรายังคลานอยู่เลย <coughs> เดี๋ยวถ้าบวกเมื่อไหร่โอ้ยสกปรกดำ น้ำแข็งละลายเนาะมันจะสกปรกมาก รถเราก็ไม่ได้ล้างนี่ดำเมื่อมข้างรถ เกรดถนนใช้ได้เกรดถนนดี โอ้ยดูข้างทางเด้อดูเขาเกรดนะ เกรดไปไว้ข้างทางพี่น้อง หิมะ <coughs> หน้าหนาวอย่างนี้พวกอยู่อพาร์ตเมนต์จะดีกว่าบ้าน อยู่ดีกว่าพวกอยู่วิลล่าเนาะ เพราะว่า <coughs> ความอุ่นเขาจะดีกว่าเรา ของเรานี่เปลืองไฟมาก พัดลมด้วยแล้วก็มีไอ้แผ่นความร้อนบางทีถ้าหนาวจัดเราก็จะต้องก่อฟืนในบ้าน เนี่ยลื่นนะถนนเนี่ยดูนะคะเขาไม่ได้โรย กรวด <coughs> โรยหรือเปล่ามองไม่เห็นดำๆเนาะไม่น่าโรยนะ ดูถนนนี่เป็นแผ่นสเก็ตเลย เล่นสเก็ตได้สบายเลย เห็นไหม พอไอ้นี่หน่อยถลายเลยหลักข้างหลังอ่ะ นี่ขนาดเราใส่ทรายข้างหลังให้มันหนักเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง เลี้ยวขนาดเลี้ยวช้านะเนี่ยยังรู้สึกเลย เพราะเขาไม่ได้โรยไอ้กรวดให้เราเห็นไหมขับเร็วไม่ได้พี่น้องอันตราย ต้องระมัดระวังตัวเองเนาะ แต่ละคนก็ขับพอๆกันเหมือนกัน <coughs> เนี่ยช่วงแบบนี้จะเลี้ยวแรงไม่ได้ แต่ถ้าหลุดไปถนนนู่นและถนนทางด่วนแล้วไม่มีปัญหาละ เพราะทางโน้นเขาจะโรยเกลือกันเนาะ <coughs> นี่ขนาดเราบรรทุกทรายเนาะข้างหลังน่ะ หนักให้รถมันหนักไง ขอบคุณนะคะ5 ล้านดวงใจเนาะไม่ได้มองรถเอ้ยไม่ได้มองมือถือนะคะพี่น้องเพราะว่าตั้งใจขับเนาะ ก็อย่าว่าเดี๋ยวว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงคุยไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ในช่วง ขับรถแบบนี้เราต้องระวังตัวเองเนาะไลฟ์ไปก็เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะ ให้เราได้มีการมองเห็น ให้เพื่อนๆเห็นว่าเราก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ถึงไม่ได้ไลฟ์ทุกวันก็ เราก็ยังอยู่ลงคลิปบ้างลงชุมชนบ้าง ก็แล้วแต่เนาะใครจะให้กำลังใจไม่ให้กำลังใจยังไงเราก็ทำไปเรื่อยเปื่อย รถวิ่งเร็วไม่ได้ดูจากคันหน้าเนาะดูเป็นผื่นเลย ยางนี่ใหม่เอี่ยมเลยนะ ไม่เอี่ยมเท่าไรหรอกแต่ว่าก็ใหม่ ตะปูยาวอยู่ แต่ไม่ได้โรยเกลือเนี่ยแผ่น รถเมล์ลำบากนิดหนึ่งพี่น้องรอนาน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเด้อค่ะพี่น้องหิมะตกเยอะ เมื่อวานนี้มาซ้ำนิดนึงตอนเย็นเนาะ นี่รถแทรกเตอร์ก็ออกทำงานกันนะคะพี่น้องขูดตามหมู่บ้านขูดตาม ที่จอดรถขูด ต่างๆเนาะ นี่ก็น่าจะบรรทุกทรายแล้วแหละ ดูจากข้างหลังรถแทรกเตอร์บรรทุกทรายไปโรยตามที่ต่างๆเนาะ เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันนะคะพี่น้อง ทั่วยุโรปหิมะลงกระหน่ำหนักมากปีนี้ น้ำมันลง ปีนี้น้ำมันถูกมากรัฐบาลช่วย เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำมันเนาะ เพราะรถมันกินน้ำมันช่วงหน้าหนาว เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง โอ้ลืมกระเป๋าตังค์พี่น้องเลย โอ้ อยู่อีก แต่น้ำมันนะขับได้อยู่แต่ว่า ตายเลยใบขับขี่ฉัน <coughs> กลับไม่ทันแล้วพี่น้อง ไป ลืมกระเป๋าตังค์ ถ้าเปลี่ยนไอ้เสื้อเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ เปลี่ยนเสื้อแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละมันชอบลืมเห็นไหมหิมะมันมาอีกแล้ว ตายเลย <coughs> เปลี่ยนเสื้อที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีแหละ อุตส่าห์เลี้ยวมาเนาะน่าจะคิดตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วเนาะ สวัสดีค่ะน้องอุดดี้โอ้ยถนนดูไอ้คันหน้ามัน ตูดแกว่ง ขอบคุณน้องอุดดี้มากนะคะมาไปทำงานกัน ขูดถนนก็ไม่ขูดให้หมดเนาะขูดให้กองอยู่ตรง มันก็โดนในใต้ท้องรถถ้ามันลบเยอะๆนี่แข็งนี่อันตรายกับรถ ขับไปบนไปพี่น้อง เป็นเรื่องปกติของคนขับรถ <coughs> เดินก็ลื่น ขับก็ลื่น ตรงนี้ขูดไม่ดีขรุขระ แต่ก็ถือว่าเขาขูดให้เนาะ ทุกปีก็ไม่ขูดให้เรา ถึงแล้ว โอ้ยขอบคุณน้องวูดดี้เด้อจะลงไลฟ์แล้วนะคะ โอ้ย ขับรถก็เนื้อ รถก็เหมือนคนขับไม่เป็น เพราะว่าอะไรมันต้องระวังเนาะ เปลี่ยน <coughs> กระเป๋าเสื้อเปลี่ยนกับเสื้อทีไรอย่างเงี้ยแหละ ชอบลืม คนมันอายุเยอะแล้ว จ้าขอบคุณน้องอุดีเด้อ ว่างๆเอาไว้ไปเยี่ยมเนาะช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่หลายเรื่องมาก <coughs> ไม่ได้เยี่ยมใครเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เยี่ยมใครเลย เยอะมากปีนี้ หัวหน้ามาแต่เช้าวันนี้ <coughs> วันนี้ไม่ได้ทำอะไรทำอาหารเลี้ยงครูมั่ง กุ๊กมันป่วย นึกว่ามันจะดื้อรั้นมาเนาะ ดูนะคะในหิมะนะคะ รถเขาดูรถเขาน่ารักไหมเนี่ย ถ้าตกเยอะๆนี่ไปไม่ได้นะรถแบบเนี้ย รถอย่างนี้ขึ้นบ้านเราไม่ได้นะ ขอบคุณนะคะ ลงไลฟ์ก่อนเนาะ บ๊ายบายนะคะ